เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไม AI ที่แบบโอ้โหฉลาดมากๆ เล่นหมากรุกชนะแชมป์โลกได้ หรือว่าเขียนโค้ดซับซ้อนๆได้ในไม่กี่วินาที แต่กลับทำงานที่ดูเหมือนจะง่ายๆ อย่างการพับผ้าขนหนูไม่ได้ หรือแม้แต่จะหยิบแก้วน้ำใสๆสักใบเนี่ย ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายสุด
ใช่เลยครับ อันนี้คือปรากฏการณ์คลาสสิกที่เขาเรียกกันว่า Moravec's Paradox เลย
ๆ อ๋อ ความย้อนแย้งของโมราเวก
ครับ คือหลักการของมันง่าย ๆ เลย สิ่งที่คนเรามองว่ายาก อย่างคณิตศาสตร์ชั้นสูง ตรรกะอะไรพวกเนี้ย คอมพิวเตอร์ทำได้สบายมาก แต่ในทางกลับกัน สิ่งที่เราทำได้แทบจะโดยสัญชาตญาณ อย่างการเดิน การหยิบจับของเนี่ย กลับเป็นโจทย์ที่ยากมหาศาลสำหรับหุ่นยนต์
ซึ่งช่องว่างตรงนี้มันเหมือนกับว่าเราไปโฟกัสที่ Digital Intelligence หรือ AI ที่คิดอยู่ในโลกดิจิทัลอย่างเดียวเลย แต่เรากลับเอ่อเหมือนจะละเลย Physical Intelligence ไป คือ AI ที่สามารถทำอะไรบางอย่างในโลกจริง ๆ ได้
ใช่ครับ มันคือช่องว่างที่เรียกว่า tactile void หรือช่องว่างทางการสัมผัส คือหุ่นยนต์ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน มันมองเห็นแต่ว่ามันรู้สึกไม่ได้
และนี่ก็คือจุดที่สตาร์ทอัพอย่าง PaXini เข้ามามีบทบาทใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ PaXini เขากำลังพยายามจะเติมเต็มช่องว่างนี้เลย คือสร้างระบบประสาทสัมผัสที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มาก ๆ ให้กับหุ่นยนต์ เพื่อปลดล็อกศักยภาพของ Physical Intelligence จริง ๆ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเทคโนโลยีของ PaXini เนี่ยทำงานยังไงแล้วกลยุทธ์อะไรที่ทำให้เขากลายเป็นที่จับตามองได้เร็วขนาดนี้ และการเปิดตัวครั้งสำคัญในงาน ไอ แร็ก สองพันยี่สิบห้า ที่โตเกียวเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของหุ่นยนต์กับ Embodied AI บ้าง แต่ก่อนอื่นเลย อยากให้ช่วยปูพื้นหน่อยได้ไหมคะว่าก่อนยุคของ PaXini เนี่ยวงการหุ่นยนต์เขาพยายามแก้ปัญหาเรื่องการสัมผัสนี้กันมายังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ คือที่ผ่านมาเรามีเทคโนโลยีเซ็นเซอร์สัมผัสอยู่หลายแบบนะ แต่ทุกแบบมันเหมือนได้อย่างเสียอย่างเป็น trade-off ที่ยังไม่มีใครแก้ได้ตกจริง
อ๋อ ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ๆ ใช่ครับ ถ้าให้สรุปเร็วๆนะครับ เทคโนโลยีเก่าๆ มันเหมือนต้องเลือกระหว่าง สาม อย่าง อย่างแรกเลยคือพวก resistive หรือ piezo resistive พวกนี้เปรียบเหมือนม้างานของอุตสาหกรรมเลย คือทนมาก แต่ก็ช้าแล้วก็ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ ที่สำคัญคือมันบอกได้แค่แรงกด แต่ไม่รู้ว่าของกำลังจะลื่นหลุดมือหรือยัง
อืม เหมือนเรารู้ว่ากำลังบีบแก้วอยู่ แต่ไม่รู้ว่าแก้วกำลังจะหลุดมือแล้ว
ใช่ครับแบบนั้นเลย แบบที่ สอง คือ capacitive อันนี้จะไวมากเหมือนจอทัชสกรีนมือถือเราเลยครับ
ค่ะ
แต่จุดอ่อนร้ายแรงของมันคือ มันอ่อนไหวต่อสัญญาณรบกวนทางไฟฟ้ามาก ๆ ซึ่งในตัวหุ่นยนต์ที่เต็มไปด้วยมอเตอร์กำลังสูงเนี่ย มันก็เหมือนพยายามกระซิบกันในคอนเสิร์ตร็อกนะครับ สัญญาณมันตีกันมั่วไปหมด
เห็นภาพเลยค่ะ
และสุดท้ายที่ล้ำที่สุดคือแบบ optical อย่าง GelSight ของ MIT อันนี้คือใช้กล้องจิ๋วถ่ายภาพพื้นผิวเจลที่เปลี่ยนรูปไป มันให้รายละเอียดสูงมากระดับไมโครเมตรเลยนะ
โห
แต่ก็นั่นแหละครับ มันเปราะบางเหมือนอุปกรณ์ในห้องแลบ ไม่เหมาะกับงานหนักในโรงงานเลย สรุปก็คือ ยังไม่มีใครที่สร้างเซ็นเซอร์ที่ทั้งทน เร็ว แล้วก็ให้ข้อมูลที่ละเอียดมากๆ ได้ในตัวเดียวกัน
พอเห็นภาพเลยค่ะว่าเป็นปัญหาคอขวดมานานมากจริง ๆ แล้ว PaXini เขาเข้ามาแก้เกมนี้ได้ยังไงคะ เห็นว่าไม่ได้แค่ปรับปรุงของเก่า แต่เหมือนกับคิดวิธีใหม่โดยใช้สนามแม่เหล็กเลย
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนเกมของเขาเลย ลองจินตนาการถึงผิวหนังสังเคราะห์ที่นุ่มๆ เหมือนปลายนิ้วเรานะครับ
ค่ะ
ข้างในผิวหนังนิ่มๆนั่นน่ะเขาฝังอนุภาคแม่เหล็กขนาดจิ๋วเอาไว้เต็มไปหมด แล้วข้างใต้ผิวหนังก็มีแผงวงจรเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า หกดี Hall Array ซึ่งมันไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กมากๆ ทีนี้พอผิวหนังนี้ไปสัมผัสกับวัตถุ มันก็จะเกิดการบิดเบี้ยว กดบุ๋ม หรือเฉือนไปด้านข้างทำให้อนุภาคแม่เหล็กที่ฝังอยู่มันขยับตำแหน่ง
อ๋อ
สนามแม่เหล็กโดยรวมก็เปลี่ยนแปลงไป แล้วเซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้แบบเรียลไทม์เลยครับ
เป็นไอเดียที่ฉลาดมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีชิ้นส่วนที่ต้องขยับมาสัมผัสกันโดยตรงเลย ลดเรื่องความสึกหรอไปได้เยอะมาก แล้วเรื่องความทนทานล่ะคะ พอเอามาใช้จริงในโรงงานมันเป็นยังไงบ้าง
นี่คือจุดแข็งข้อแรกของเขาเลยครับ จากการทดสอบนะ เขาบอกว่ามันทนทานต่อการใช้งานได้มากกว่า สาม ล้านครั้ง
สาม ล้านครั้ง ฟังดูเยอะมากนะคะ แต่ถ้าในบริบทของโรงงานจริง ๆ มันหมายถึงอะไรคะ คือใช้งานได้ หนึ่ง ปี สิบ ปี แล้วถ้าเทียบกับแขนกลโลหะธรรมดาที่ไม่มีเซ็นเซอร์เลยล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สาม ล้านครั้งในโรงงานที่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อาจจะหมายถึงอายุการใช้งานประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ที่ซับซ้อนขนาดนี้ ถ้าเทียบกับแขนกลโลหะเพียวๆ แน่นอนว่าโลหะมันทนกว่า แต่มันก็ทำงานได้แค่แบบหยาบๆ คือหนีบปล่อยเหมือนคีมเฉยๆ
อืม
แต่เซ็นเซอร์ของ PaXini ทำให้แขนกลทำงานที่ละเอียดอ่อนได้ มันคือการแลกความทนทานสูงสุดกับความสามารถที่เพิ่มขึ้นมหาศาลครับ แต่ความทนทานก็แค่จุดเริ่มต้นนะ สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือความเร็ว
เร็วแค่ไหนคะ
ตอบสนองได้ที่ พัน เฮิรตซ์ครับ หรือ พัน ครั้งต่อวินาที
เดี๋ยวนะคะ พัน ครั้งต่อวินาที คือมันมันเร็วขนาดที่ว่ารู้สึกได้ว่าแก้วกำลังจะลื่นหลุดมือ แล้วก็ปรับแรงจับได้ก่อนที่ตาเราจะมองเห็นด้วยซ้ำเหรอคะ
แม่นยำเลยครับ มันทำงานได้เร็วกว่าการรับรู้ของมนุษย์เราอีก ทำให้หุ่นยนต์สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ทันทีเลย แต่ความเร็วก็เป็นแค่ครึ่งหนึ่งของเรื่องราวครับ สิ่งที่ปฏิวัติวงการจริง ๆ คือประเภทของข้อมูลที่มันเก็บได้ PaXini เขาเรียกมันว่าข้อมูล หก มิติ
หก มิติ
ครับ คือมันสามารถแยกแยะแรงกด normal force แรงเฉือน shear force ที่มีทั้งแกน x และ y แล้วก็แรงบิด torque รอบแกนทั้ง สาม ออกจากกันได้อย่างชัดเจน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แรงหลาย ๆ แบบที่เกิดขึ้นพร้อมกันนี่เองที่ทำให้งานอย่างการหมุนเปิดฝาขวดมันยากสำหรับหุ่นยนต์ เพราะต้องใช้ทั้งแรงกดลงไปแล้วก็แรงบิดไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งเซ็นเซอร์แบบเก่าทำไม่ได้
ถูกต้องครับ และที่สำคัญเขายังแก้จุดอ่อนของเซ็นเซอร์แบบ Hall Effect คือการถูกรบกวนจากสนามแม่เหล็กภายนอกได้สำเร็จ ด้วยการออกแบบพิเศษในระดับชิปเลยทำให้มันทำงานได้ดีแม้จะอยู่ใกล้ๆมอเตอร์กำลังสูงครับ
โอเคค่ะ แสดงว่าเขาสร้างเซ็นเซอร์ที่แก้ปัญหาเก่าๆ ได้หมดจดเลย แต่เซ็นเซอร์ก็เป็นแค่ชิ้นส่วนเดียวของจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะ เข้าใจว่าเขาไม่ได้หยุดแค่นั้น ไม่ได้ขายแค่ชิ้นส่วน แต่กำลังสร้างระบบนิเวศทั้งหมดขึ้นมารอบๆเทคโนโลยีนี้เลย
ใช่เลยครับ เขาไม่ได้ขายแค่ส่วนประกอบ แต่ขายความสามารถ เริ่มจากตัวเซ็นเซอร์ พี เอ็กซ์ หก เอ จี เอ็น สาม ที่ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นิวตัน แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด จากนั้นก็นำเซ็นเซอร์มาประกอบเป็นมือกลอัจฉริยะ เด็กซ์ เอช สิบสาม จี เอ็น สอง ที่มีความสามารถพิเศษเรียกว่า blind grasping
Blind grasping.
ครับ คือสามารถหยิบจับวัตถุที่ไม่เคยเห็นมาก่อนได้ โดยอาศัยการสัมผัสอย่างเดียวเลย และสุดท้ายก็นำทั้งหมดมารวมร่างเป็นหุ่นยนต์ Humanoid Tora One ซึ่งเป็นดาวเด่นในงาน ไอ เร็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง
เห็นภาพการสาธิตในงานแล้วค่ะ เขาให้ Tora One ทำไอศกรีม ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนเป็นโชว์ธรรมดาทั่วไป แต่พอมาฟังเรื่องเทคโนโลยีเบื้องหลังแล้ว มันน่าจะมีความหมายซ่อนอยู่ใช่ไหมคะทำไมต้องเป็นไอศกรีม
เพราะมันเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการโชว์ศักยภาพที่เรียกว่า strong but gentle ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การจะตักไอศครีมที่แข็งโป๊กออกมาจากถังได้เนี่ย ต้องใช้แรงที่มหาศาลและมั่นคง
จริงด้วยค่ะ
แต่ในวินาทีต่อมา การจะประคองโคนไอศครีมที่แสนจะเปราะบาง ก็ต้องใช้แรงที่แผ่วเบาและแม่นยำอย่างที่สุด เพื่อไม่ให้โคนแตก นี่คือความท้าทายที่หุ่นยนต์แบบเก่าทำไม่ได้เลยครับ
นึกออกเลยค่ะว่ามีงานอีกเยอะมากที่ต้องการความสามารถแบบนี้ อย่างการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เล็ก ๆ หรือเอ่อแม้แต่ในทางการแพทย์การทำศัลยกรรมที่ต้องทั้งจับเครื่องมือให้มั่นคง แต่ก็ต้องอ่อนโยนกับเนื้อเยื่อคนไข้
ถูกต้องครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า นวัตกรรมเชิงระบบ Systems Innovation ไม่ใช่แค่การมีเซ็นเซอร์ที่ดี แต่คือการมีระบบประมวลผล ไอ ที พี ยู ที่ติดตั้งอยู่ทั่วร่างกายของ Tora One ถึง สองพันสองร้อยแปดสิบ จุด
สองพัน กว่าจุดเลยเหรอคะ
ครับ พร้อมกับ AI ที่เรียนรู้จากข้อมูลการสัมผัสทำให้มันรับรู้ได้ทั่วทั้งตัว และตอบสนองได้อย่างชาญฉลาด แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ใช่ไพ่ตายของเขาครับ PaXini มีอาวุธลับที่สำคัญกว่าฮาร์ดแวร์ทั้งหมดซ่อนอยู่
มาถึงตรงนี้แล้วนี่คือจุดที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า AI ที่จะฉลาดได้เนี่ยมันต้องมีข้อมูลมหาศาล แต่ข้อมูลการสัมผัสที่เชื่อมโยงกับการกระทำในโลกจริง มันไม่มีให้ดาวน์โหลดฟรีๆจากอินเทอร์เน็ตเหมือนข้อมูลภาพหรือข้อความ
ใช่ครับ มันต้องถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น
อืม
และนั่นคือที่มาของ Super อี ไอ ดี Factory หรือโรงงานผลิตข้อมูลปัญญาประดิษฐ์เชิงกายภาพที่เมืองเทียนจินครับ เป็นโรงงานขนาดยักษ์ หมื่นสองพัน ตารางเมตร ที่ไม่ได้ผลิตสินค้า แต่ผลิตข้อมูล
โรงงานที่ผลิตข้อมูลแทนสินค้า ฟังดูแล้วต้นทุนมหาศาลเลยนะคะ มันเป็นโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืนได้ยังไงคะ คือเขาขายข้อมูลนี้หรือว่าแค่ใช้มันเพื่อทำให้หุ่นยนต์ของตัวเองฉลาดขึ้นอย่างเดียว
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ ในตอนนี้เขาใช้มันเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองเป็นหลัก โรงงานนี้สามารถสร้างข้อมูลคุณภาพสูงได้เกือบ สองร้อย ล้านชุดต่อปี ภายในโรงงานก็จะมีทั้งมนุษย์ที่สวมถุงมือเซ็นเซอร์ แล้วก็มีหุ่นยนต์ที่ถูกควบคุมทางไกลทำภารกิจต่างๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่ประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ จัดของใช้ในบ้านไปจนถึงทำอาหาร
โห
ข้อมูลที่ได้จึงไม่ใช่แค่การสัมผัสโดดๆ แต่เป็นข้อมูลแบบ multimodal
Multimodal หมายความว่ามันเชื่อมโยงข้อมูลหลาย ๆ แบบเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันคือการเชื่อมโยงภาพที่กล้องเห็น visual การสัมผัสที่เซ็นเซอร์รู้สึก tactile การเคลื่อนไหวของข้อต่อหุ่นยนต์ proprioceptive แล้วก็คำอธิบายว่ากำลังทำอะไรอยู่ semantic labels เข้าไว้ด้วยกันทั้งหมด กลายเป็นฐานข้อมูลขนาดมหึมาที่ชื่อว่า OmniSharing ดี บี สิ่งนี้แหละครับคือคูเมืองข้อมูล หรือ Data Moat ที่คู่แข่งตามทันได้ยากมาก อย่าง Sila Robotics ที่แม้จะใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กคล้ายๆกัน แต่เขาขายแค่เซ็นเซอร์ ไม่ได้มีระบบนิเวศข้อมูลและ AI ที่ครบวงจรแบบนี้
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อภาพรวมคะ เราจะได้เห็นเทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้จริงในวงกว้างเมื่อไหร่ เพราะมันดูเหมือนเทคโนโลยีจากหนังไซไฟมาก ๆ เลย
มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การลงทุนจากบริษัทยักษ์ใหญ่ ทั้ง เจ ดี ดอท คอม ที่เป็นผู้นำด้านโลจิสติกส์ของจีน แล้วก็ บี วาย ดี ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อ
ซึ่งลงทุนไปแล้วรวมกันกว่าร้อยล้านหยวน นี่ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ในห้องแลบอีกต่อไปแล้วครับ มันกำลังจะถูกนำไปใช้จริงในคลังสินค้าของ เจ ดี ดอท คอม เพื่อหยิบจับสินค้าที่มีรูปทรงไม่แน่นอนอย่างผักผลไม้ หรือถุงขนม ซึ่งเป็นฝันร้ายของหุ่นยนต์แบบเดิมๆ และในสายการผลิตรถยนต์ของ บี วาย ดี สำหรับงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนเหมือนมือมนุษย์ เช่น การเสียบปลั๊กชุดสายไฟในที่แคบๆ
แสดงว่าโมเดลธุรกิจของเขาก็คือใช้ฮาร์ดแวร์เพื่อสร้างข้อมูล แล้วก็ใช้ข้อมูลมาทำให้ฮาร์ดแวร์เก่งขึ้นไปอีกวนไปเป็น loop แบบนี้
ข้อมูล จากนั้นข้อมูลมหาศาลก็นำไปฝึก AI ที่ชื่อว่า Omni วี ที แอล เอ ให้ฉลาดขึ้น แล้ว AI ที่ฉลาดขึ้นก็ทำให้ฮาร์ดแวร์มีความสามารถสูงขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันและกัน หรือที่เรียกว่า flywheel effect ยิ่งทำก็ยิ่งเก่ง ยิ่งทิ้งห่างคู่แข่งไปเรื่อยๆ ครับ
ถ้ามองไปในอนาคตอันใกล้ล่ะคะ ในอีกสัก หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้า เราจะได้เห็นอะไรจาก PaXini หรือว่าเทคโนโลยีกระแสนี้บ้างคะ
ในระยะสั้น สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ เราจะได้เห็นโครงการนำร่องหรือ Pilot Projects ในธุรกิจค้าปลีก โลจิสติก และก็โรงงานผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนในระยะกลาง หนึ่งถึงสาม ปี ถ้าต้นทุนการผลิตลดลง และพิสูจน์ความทนทานในหน้างานจริงได้ เราอาจได้เห็นการนำไปใช้ในวงกว้าง หรืออาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่างผิวหนังอิเล็กทรอนิกส์ e-skin ที่เป็นแผ่นเซ็นเซอร์ให้เราเอาไปแปะบนแขนกล หรือหุ่นยนต์ยี่ห้อไหนก็ได้ เพื่ออัปเกรดให้มันสัมผัสได้ขึ้นมาทันที
ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่แน่นอนว่าเส้นทางคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีความเสี่ยงหรือความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ อย่างแรกเลยคือ คู่แข่งรายใหญ่อย่าง Tesla กับหุ่นยนต์ Optimus คุณอีลอน มัสก์ก็เดิมพันกับ Physical Intelligence เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าปรัชญาของเขาจะต่างกัน
ต่างกันยังไงคะ
Tesla จะเป็นแนว Vision First คือใช้กล้องเป็นหลัก แล้วให้ AI ที่ฉลาดมาก ๆ มาประมวลผลภาพเพื่ออนุมานฟิสิกส์ของวัตถุนั้น ๆ โดยไม่ต้องสัมผัสโดยตรง
อืม
เหมือนที่คนเรามองแวบเดียวก็รู้ว่าแก้วใบนี้เปราะ หรือหมอนใบนี้นุ่ม ในขณะที่PaXini เป็นแนว Touch First คือเชื่อว่าต้องมีข้อมูลการสัมผัสจริง ๆ เป็นพื้นฐาน ถึงจะสร้าง AI ที่ทำงานกับโลกกายภาพได้ดีที่สุด
เป็นสองแนวทางที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ว่าใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนกัน
ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจกระทบต่อธุรกิจของบริษัทเทคโนโลยีจากจีน และก็อีกประเด็นที่น่าจับตาก็คือ เทคโนโลยี simulation ที่อาจจะพัฒนาไปจนสมจริงมาก ๆ ถึงขั้นที่ข้อมูลสังเคราะห์จากในคอมพิวเตอร์ อาจจะมีความสำคัญมากกว่าข้อมูลที่เก็บจากโลกจริงในอนาคตก็เป็นได้ครับ
ถ้าให้สรุปภาพรวมในวันนี้ก็คือ PaXini กำลังเข้ามาแก้ปัญหาช่องว่างทางการสัมผัสของหุ่นยนต์อย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่ด้วยการสร้างเซ็นเซอร์ที่ดีขึ้น แต่ด้วยแนวทางแบบครบวงจรที่ยึดเอาข้อมูลเป็นหัวใจสำคัญ และทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า อุตสาหกรรม AI ตอนนี้กำลังแบ่งออกเป็น สอง สายหลัก คือ Digital Intelligence ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง แอล แอล เอ็ม และ Physical Intelligence หรือ AI ที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับโลกกายภาพ ซึ่ง PaXini ก็คือผู้นำที่ชัดเจนที่สุดในสายที่ สอง นี้ณเวลานี้
คงเกิดขึ้นในโลกดิจิทัล ในขณะที่บริษัทอย่าง PaXini กำลังมอบความสามารถให้ AI มีปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพกับโลกของเราได้จริง ๆ การปฏิวัติครั้งต่อไปจึงอาจไม่ใช่สิ่งที่ AI คิดได้ แต่อาจเป็นสิ่งที่มันทำได้ และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสมองดิจิตอลได้มือที่รับความรู้สึกมาไว้ในครอบครอง
โอ้โห เป็นคำถามที่ฟังแล้วก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็แอบน่าขนลุกนิดๆในเวลาเดียวกันเลยนะคะ มันเปลี่ยนมุมมองจากการถามว่า AI คิดอะไรได้ ไปสู่คำถามว่า AI จะทำอะไรได้บ้าง เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ